สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำภารกิจจัดกล่องสุ่มขนมกันค่ะ นี่ วันนี้เราจะมาจัด 30 ชุดนะคะ โดยมีงบชุดละ 200 บาท นี่เราก็ทำการเลือกขนมเยอะแยะเลยนะคะ ไปจัดให้เพื่อนๆวันปีใหม่ เลือกเกือบครบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปลองดูกันเนาะว่าจะจัดยังไง แล้วก็จะออกมาน่ากินแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเวลาจ่ายตังค์กันแล้วนะคะ มาลองลุ้นดูเนาะว่าทั้งหมดนี้จะราคาเท่าไหร่นะคะ เรามีงบอยู่ที่ 6,000 บาท นี่ค่ะราคาก็ออกมาแล้วนะคะ ของทั้งหมด 4,758 บาทนะคะ ต่ำกว่างบที่เราตั้งไว้ 6,000 บาทอยู่อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะลองไปจัดกันดูก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาซื้อเพิ่มค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจของการซื้อขนมเพื่อทำกล่องสุ่มขนมกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็คือมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เราซื้อมากันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของทั้งหมดที่วันนี้เราได้มานะคะ ในราคา 4,700 บาทนะคะ เราจะใช้ขนมทั้งหมดนี้นะคะ ในการจัดกล่องสุ่ม 30 กล่องให้กับเพื่อนๆ FFA/F ค่ะ ใครจะได้อะไรบ้างรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ทำกล่องนะคะ กล่องโรงงานนรกของเรา ทันไหมเนี่ย ค่ะจากที่วันก่อนนะคะ เราซื้อขนมไปแล้ว 4,700 กว่าบาทนะคะ ไปจัดพบว่าไม่พอค่ะพี่หนึ่ง
ได้แค่กี่กล่องคะ
17 เท่านั้น <laughs> วันนี้เราก็เลยจะต้องมาซื้อเพิ่มกันนะคะ
วันนี้
เพื่อไปจัดให้เพื่อนๆให้ครบ 30 กล่องค่ะ
มีอะไรน่ากินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใครจะได้กล่องไหนนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามาสุ่มขนมกันแล้วนะคะ ว่าใครจะได้กล่องไหนนะคะ เพื่อความยุติธรรมเราก็เชิญแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือน้องดาว
เย้ สวัสดีค่ะ
น้องดาวจะมาช่วยเราสุ่มกล่องขนมให้เพื่อนๆนะคะ
ให้น้องดาวเป็นคนแจกโชคให้กับทุกคนดีกว่านี
ค่ะใครจะปั่งใครจะบ้งนะคะ มาดูกันเลย
เรามารอดูกัน
ไม่ต้องเลยก็
ตามสบายเลยเลือกเอาเลยค่ะน้องดาว
ตามสบายเลย
นี่เพื่อความยุติธรรมเราก็จะคว่ำด้วยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
เสียงเอฟเฟกต์ไม่ต้อง
นี่
แล้วเราต้องแปะเลยไหม
ไม่วางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกพี่แปะ
ไม่เป็นไรเดาเดาคว่ำไว้เลย วางตามกล่องเลยเดี๋ยวพวกพี่แปะให้
อ่าโอเคแล้วเนาะ